ส่วนช่วงนี้มาแลในเรื่องของไวรัสนิปาห์กันมั่งค่ะต้องบอกว่าหลายพื้นที่เขาเฝ้าระวังนะคะ ซึ่งที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเบตงค่ะ เขาก็ได้รวมกับด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเบตงนะคะเฝ้าระวังสกัดไวรัสนิปาห์เข้าไทยค่ะ ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาพันตำรวจโทกิตกรอิดนะคะคงค้ำสารวัตรด่านตรวจคนเข้าเมืองพร้อมด้วยหัวหน้าด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเบตงค่ะในฐานะแพทย์ตรวจคนเข้าเมืองเบตงรวมดำเนินการเฝ้าระวังผู้เดินทางเข้าประเทศ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวสัญชาติอินเดีย หรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มีประวัติการเดินทางไปยังประเทศอินเดีย พร้อมให้ความรู้แนวทางป้องกันโรคและการมาตรการเฝ้าระวังให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หลังจากมีการแพร่ระบาดอยู่ภายในประเทศอินเดียอยู่ในขณะนี้ โดยได้รับความร่วมมืออย่างดีนะคะจากนักท่องเที่ยวค่ะ
สารวัตรด่านตรวจคนเข้าเมืองเบตงกล่าวนะคะว่าจากสถานการณ์การระบาดไวรัสนิปาห์บางพื้นที่ในอินเดียในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจนเกิดข้อกังวลให้กับคนไทยนะคะเนื่องจากว่าถูกจัดเป็นโรคติดต่ออันตรายล่าสุดนะคะกรมควบคุมโรคก็ชี้แจงว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคไหมแล้วก็เป็นประเทศไทยเนี่ยยังไม่พบผู้ป่วยจากไวรัสนิปาห์พร้อมทางมีมาตรการคุมเข้มค่ะเฝ้าระวังทั้งคนและก็ในสัตว์โดยเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินเฝ้าระวังผู้เดินทางค้าข่าวประเทศโดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติการเดินทางไปยังประเทศอินเดียพร้อมติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์แล้วก็แจกบัตรคำแนะนำด้านสุขภาพสำหรับผู้ที่เดินทางจากประเทศอินเดียหรือพื้นที่เสี่ยงแล้วก็ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่เดินทางให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัยด้านสาธารณสุขของทุกคนด้วยค่ะ
ด้านหัวหน้าด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเบตงก็ได้กล่าวนะคะ ว่าด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเบตงเนี่ยมีการเฝ้าระวังผู้เดินทางที่มาจากประเทศอินเดีย และก็ผู้เดินทางที่มีสัญชาติอินเดียค่ะ โดยมีเกณฑ์คัดกรองเป็นผู้เดินทางมาจากประเทศอินเดียเนี่ยภายใน 21 วัน หากพบผู้เดินทางเข้าเกณฑ์ดังกล่าวก็จะดำเนินการส่งต่อโรงพยาบาลในเครือข่ายทันที เพื่อยกระดับการเฝ้าระวังและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวค่ะ